ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับค่ำคืนนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สำหรับประเทศไทย ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าพื้นที่เสี่ยงภัยที่อาจจะมีฝนตกหนักมาก คือประมาณ เก้าสิบ มิลลิเมตรขึ้นไป ได้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ครับผม และเลื่อนลงมาทางภาคกลางก็อยู่ที่จังหวัดนครนายก และจังหวัดจันทบุรีและตราดครับผม ที่จะเกิดฝนตกหนักมากนะครับ ส่วนทางภาคใต้มีอยู่สองจังหวัดครับ คือจังหวัดระนอง และก็จังหวัดพังงาครับผม ส่วนบริเวณที่มีฝน ส่วนบริเวณที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดกันว่าจะมีฝนตกหนัก คืออยู่ระหว่าง สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับ เริ่มมาตั้งแต่จังหวัดทางภาคเหนือนะครับ หนึ่ง จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ จังหวัดตาก และจังหวัดทางภาคอีสานได้แก่จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย จังหวัดเลย อุดรธานี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ จังหวัดทางภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี จังหวัดอ่างทอง รวมไปถึง จังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจังหวัดสระแก้วครับผม ส่วนทางภาคใต้ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ ครับผม สำหรับการวิเคราะห์จากภาพ ดาวเทียมนะครับ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ พบว่าประเทศไทย ได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครราชสีมา ส่วนทางภาคกลางได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทร สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สะ ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ได้แก่ภาคใต้ที่มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝน เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาอยู่ที่จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสตูลครับผม จากการคาดการณ์จาก ภาพถ่ายทางดาวเทียมเวลา สิบแปดนาฬิกา พบว่าร่องมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังมีกำลังแรงอยู่นะครับ พัด พัดผ่านทางอ่าวไทย เข้ามาทางอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ และหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ที่ประเทศเวียดนามได้เคลื่อนตัว เข้าสู่ประเทศลาว แล้วก็ได้เคลื่อนตัวขึ้นมาทางตอนบนของทางภาคอีสานเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้ก็ได้แก่จังหวัดนครพนม สกลนคร โดยหย่อมความกดอากาศต่ำได้ อยู่ในช่วงที่ทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนครับ จุดกึ่งกลาง แล้วก็และกลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นก็จะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตก ของประเทศไทยครับผม จากภาพถ่ายทาง เรดาร์ของจังหวัดขอนแก่นพบว่า กลุ่มฝนได้เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกนะครับ ปกคลุมเกือบทุกจังหวัดของทางภาคอีสาน แต่จะหนักสุดก็อยู่ที่จังหวัด นครพนม สกลนคร กลุ่มเมฆฝนได้เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกนะครับวันนี้จากภาพถ่ายทางดาวเทียม ถ้าดูจากการ โมเดลฝนของ windy ดอท คอม พบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศลาวและไทยนะครับ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งตอนบนและตอนล่าง ทำให้เกิดฝนตกหนักและ ตกและตกปกคลุมเกือบทั่วทุก ภูมิภาคของประเทศไทยนะครับผม แต่จะตกหนักอยู่แถวจังหวัดนครพนม บึงกาฬ สกลนคร หนองคายนะครับ แล้วก็ทางสปป.ลาวก็อาจจะอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทร์บริคำไซ แขวงคำม่วน แขวงสะหวันนะเขตครับผม ถ้าดูจาก โมเดลฝนของวินดี้ ถ้าดูจากโมเดลฝนของวินดี้จะพบว่า หย่อมความกดอากาศต่ำนี้ที่คาดการณ์ว่าจะปกคลุมทางภาค อีสานตอนล่างนั้นได้เคลื่อนตัวขึ้นไปทางอีสานตอนบนเล็กน้อยนะครับ โดยศูนย์กลางจะอยู่ที่จังหวัดนครพนม แล้วก็บึงกาฬครับผม ไปเรื่อยๆทางจังหวัดสกลนครอุดรธานีครับและเข้าจังหวัดเพชรบูรณ์ และเลื่อนไปทางภาคเหนือครับผมโดยคาดการณ์ว่าในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาวันนี้ ประเทศไทยจะปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับและอาจจะมีฝน ตกหนักบริเวณจังหวัดนครนายก และก็กรุงเทพมหานคร ตลอดทั้งภาคตะวันออกด้วยครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนบนนั้น ก็ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำอาจจะทำให้มีเกิดฝนตกหนักหรือฝนตกหนักมาก อาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ สำหรับทางสปป.ลาว ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาวันนี้ ก็ยังปกคลุมไปกลุ่ม ก็ยังปกคลุมและได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ในบริเวณ แถวนครหลวงเวียงจันทร์บริคำไซ แขวงสะหวันนะเขต และก็แขวงคำม่วนนะครับผมส่วนทางหลวงพระบางก็อาจจะมีฝนตกหนัก บ้างบางพื้นที่ครับผม มาดูการพยากรณ์คาดการณ์จากโมเดลฝนในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ของคืนนี้กลุ่มเมฆฝนและหย่อมความกดอากาศต่ำ ก็ยังอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาคืออยู่แล้ว อยู่แถวจุดศูนย์กลางอยู่แถวประมาณ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร บึงกาฬครับผมกลุ่มจังหวัดเหล่านี้อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็ปกคลุมประเทศไทยก็ยังปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนอยู่เหมือนเดิมครับผม มากอยู่ทางอำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ ส่วนทางภาคเหนือ ก็ปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝน อาจจะมีฝนตกปานกลาง อาจจะมีฝนตกปานกลางครับผม หย่อมความกดอากาศต่ำนี้ ก็ยังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนของประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่ ประเทศ ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาวันนี้ ติดต่อเรื่อยไปจนถึงประมาณ สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ครับผม โดยในช่วงประมาณ สิบโมงเช้า จุดศูนย์กลางก็อาจจะอยู่ในที่นครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาวนะครับ หนองคาย บึงกาฬ และจังหวัดเลยครับผม ส่วนพื้นที่อื่นๆก็มีฝนตก ปานกลางถึงเล็กน้อยนะครับ มาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าร่องมรสุมกำลังปานกลาง พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงบริเวณชายฝั่ง ประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทย อ่าวไทย ภาคกลางและภาคตะวันออก มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง ในระยะนี้ด้วยนะครับ สำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ ถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลม มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม พยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือโดยแยกออกเป็นจังหวัด ดังต่อไปนี้นะครับ จังหวัดเชียงรายคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณหก จังหวัดเชียงรายคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่ อำเภอแม่สาย แม่ฟ้าหลวง เชียงแสน แม่จัน อำเภอเมืองเชียงราย ดอยหลวง เชียงของ ส่วนอำเภออื่นๆคาดว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ เวียงแห เชียงดาว ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอพร้าว แม่แตง ดอยสะเก็ด สะเมิง กัลยาณิวัฒนา จอมทอง แม่ริม สันทราย อำเภอเมือง หางดง สารภี สันกำแพง สันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตก เล็กน้อยครับผม พยากรณ์อากาศทางจังหวัดน่าน จังหวัดน่านบ้างครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอปัว บ่อเกลือ ท่าวังผา แม่ แม่จริม ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง จังหวัดพะเยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักที่อำเภอภูซาง อำเภอเชียงคำ และอำเภอปง ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม สำหรับจังหวัดแพร่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอร้องกวาง และอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางคืออำเภอสอง หนองบัวไข่ อำเภอลอง อำเภอสูงเม่น เด่นชัย ส่วนอำเภออื่นคาดกัน ส่วนอำเภอ วังชิ้นคาดว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม จังหวัดพิจิตรคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักที่อำเภอวัง ฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอ วังทรายพูน ทับค้อ คงเจริญ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ มาดูจังหวัดเพชรบูรณ์บ้างครับผม มีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนัก อยู่ที่อำเภอ เขาค้อ ชนแดน วิเชียรบุรี ส่วนที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางอยู่ที่อำเภอหล่มเก่า หล่มสัก อำเภอเมือง เพชรบูรณ์ หนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน ส่วนอำเภอหนอง อำเภอน้ำหนาว และอำเภอศรีเทพ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับ พิษณุโลกมีฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักที่อำเภอชาติการ นครไทย วังทอง ส่วนอำเภออื่นๆ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับจังหวัดตาก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักที่อำเภออุ้มผาง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอแม่ระนาด แม่สอด พบพระ ส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดอุตรดิตถ์คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอบ้านโคก ส่วนอำเภออื่นๆคาดว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม จังหวัดกำแพงเพชร มีคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองคลองลาน ส่วน ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางอยู่ที่อำเภอลานกระบือ ไทรงาม ทรายทอง ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี คลองขลุง ชานุ ชานุวรลักษ์บุรี ปางศิลาทอง ส่วนอำเภออื่นๆ เช่น พานกระต่ายและโกสัมพีนครคาดว่าจะมีฝนเล็กน้อยครับ ส่วนสุโขทัยมีฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ คาดการณ์ฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย ส่วนอำเภอศรีนคร สวรรคโลก ศรีสำโรง เมืองสุโขทัย มาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักนะ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครศรีราช นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และจังหวัดศรีสะเกษ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคอีสานตอนบนที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดขอนแก่น เลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ หนองบัวลำพู มหาสารคาม ส่วนคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ส่วนทางภาคอีสานตอนล่าง ส่วนทางภาคอีสานตอนล่างคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยเกือบทุกจังหวัดจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับผม โดยไล่ไปตั้งแต่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมาครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง แถวทางจังหวัด ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มความระมัดระวัง สำหรับ ช่วงนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และอาจจะมีน้ำป่าไหลหลาก หรือน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ได้ครับผม และก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องที่มีการสัญจรไปมา โปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศทางภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบ ห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออก บ้างครับผม คาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เลื่อนมาดูทางภาคใต้ของประเทศไทยบ้างครับผม โดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพระนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะเริ่มมีฝนตกประมาณเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จนถึงประมาณตีสองครับผม ซึ่งช่วงเวลานี้อาจจะมีฝนตกหนักและ มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรด้วยนะครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครที่คาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้ วันที่ สิบหก กรกฎาคม และวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สำหรับวันพฤหัสบดีวันที่ สิบแปด มีฝนฟ้าคะนองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด และต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนวันศุกร์ที่ สิบเก้า และเสาร์ที่ ยี่สิบ คาดการณ์ว่า กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีอุณหภูมิประมาณสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสครับ สรุปการพยากรณ์อากาศ ประจำวันนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยมีการสรุปว่า ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับผม มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษครับผม ส่วนทางภาคกลาง คาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา ส่วนทางภาคตะวันออก วันนี้คาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่ามีฝนตกฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีครับ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ครับผม หนักถึงหนักมากเป็นบางจังหวัดนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์ และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมา มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง กันทุกๆคนนะครับ และก็อย่าลืมว่าสำหรับค่ำคืนนี้ ประเทศไทยและสปป.ลาวยังได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับผม ซึ่งอาจจะทำให้บางพื้นที่ได้เกิดฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักมากถึง ถึงอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ สวัสดีครับผม